กุ้งพลอยตอบชัดถึงสถานะ หลังจากที่กุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาของหนุ่มศรรามเทพิทักษ์มีภาพกับผู้ชายคนหนึ่งออกมาจนกลายเป็นที่จับตามองว่าเธอมีหนุ่มคนใหม่มาดามใจแล้วหรือเปล่าซึ่งชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ถามถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้และยินดีหากกุ้งพลอยจะมีความรักครั้งใหม่อาทิเช่นจะแฟนกันหรือเปล่าคู่นี้น่ารักค่ะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าไม่ได้งั้นก็เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ก็ได้ค่ะไม่มีใครไม่เคยพลาดหนูก็เป็นคนหนึ่งสู้ๆค่ะพี่ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง ไอ จี ว่าไม่ต้องตกใจนะแม่โสดนะวีจิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่บอกแล้วไงโสดตลอดชีวิต ส่วนประเด็นที่มีภาพกุ้งพลอยกับหนุ่มคนนั้นทางด้านอดีตสามีหนุ่มศรรามก็ได้เปิดใจกับรายการแซ่บทะลุจอช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ว่าผมเรียนว่าเรื่องส่วนตัวของเขาไม่ก้าวล่วงแต่บางสิ่งบางอย่างที่ถูกแชร์หรือส่งมาให้ดูผมว่าภาครัฐให้กินข้าวได้ไม่ให้มีสิ่งเหล่านี้แต่ในภาพไม่รู้ว่าเขาดื่มหรือเปล่าแต่ก็อยู่ในสถานที่สุ่มเสี่ยงและที่หลายคนกังวลเรื่องพัฒนาการของน้องวีจิที่พูดช้าตอนนี้เขาก็เริ่มพูดป้าป๋าได้แล้วให้พี่เลี้ยงสอนเรียกแม่ด้วยเราไม่ได้มีอคติอะไรเด็กต้องมีความกตัญญูใครเป็นผู้ให้กำเนิดนอกจากนี้พระเอกดังคุณพ่อบุตรหนึ่งหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ออกมาตอบชัดๆอีกครั้งเรื่องการเจอบุตรสาวของอดีตภรรยากุ้งพลอยกนิษฐรินทร์หลังฝ่ายหญิงอยากเจอบุตรสาวคิดถึงบุตรและไม่ได้พบอยากให้หนุ่มศรรามพิจารณาเรื่องวันที่จะได้เจอหน้าบุตรหนุ่มศรรามได้เผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าเรื่องการกีดกันไม่ให้เจอบุตรด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้ยังระบาดอยู่ผมเป็นห่วงตรงนี้มากกว่าทุกวันตอนนี้ทุกคนในบ้านก็ต้องป้องกันตัวเองกันแบบสุดๆส่วนเรื่องที่มีคลิปกุ้งพลอยนั่งอยู่กับเพื่อนผู้ชายผมไม่ได้ติดใจหรือหึงหวงอะไรหากอดีตภรรยาจะเปิดใจคบใครก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ใครไม่ได้อยู่ในครอบครัวผมไม่ได้อยู่ในการดูแลของผมยังไม่สามารถเจอบุตรได้ตามที่คุณหมอสั่งอันนี้ผมต้องขอเลยเพราะโควิดมันค่อนข้างน่ากลัวผมเองห่วงและกังวลเรื่องเดียวคือความปลอดภัยของวีจิผมขอยืนยันอีกครั้งว่าไม่เคยกีดกันอดีตภรรยาไม่ให้มาเจอบุตรครับ